เอ้ยแต้มเราเราเราแตกแปดเราก็เหลือแค่ศูนย์ใช่ไหมเฮ้ยแต่ผมชอบโถงมากกว่าว่ะผมชอบโถงมากกว่าพิทเมย์แรกอะโถงแม่ง อาร์ เอ็น จี ดิ อาร์ เอ็น จี บูชิตในเวลา challenge แล้วปะ challenge เฮียอะไร master ไม่ขึ้นเลยมหาวิทยาลัยประจำเมืองมาเอาอะไรมากันบ้างวะเอิร์ฟ ที เอฟ เอิร์ฟ ที เอฟ รีซินเอิร์ฟโอเคมันเหลือแต่เอิร์ฟกับ ที เอฟ นั่นแหละถ้าได้ level up คนหยิบ level up เพราะว่าไม่มีไม่มีโอเลนโซมันเป็นพิทเมย์แรกใช่ไหมเอาหมายถึง comp เหรอกากระเด challenge นะ challenge มันต้องซื้อตัว ชื่อชื่อเฮียอะไรนะไอรีเลียไว้ตั้งแต่แรกไอรีรวยเฮ้ยเอ็กโค บอกใครอะบัฟฟิโอคาสามารู้แล้วแล้วไงอะกูเลยกูเลยถามกลับมาแล้วไงอะ เมื่อวานเจอมาก็แล้วไง <laughs> ผมเห็นแล้วผมก็โอเคครับก็ก็เจอมาแล้วก็ครับได้แต่ครับผม you cannot hide เอ้ยเอ้ยอันนี้มัน support อ่ะนี่ไงนี่ไง level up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  อ่าเอ้ยเดี๋ยวอะไรเพื่อชิบหายแล้วพื้นเป็นไรวะอีกเท่าอ่ะเท่าอีกเท่าอยู่ไหนอีกเท่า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 ไม่มีใครเล่นอีกเท่าอ๋อนี่อีกเท่าเป็นหินผา ไป level up
NaKaMa.
ปึ้มปึ้มอุ้ยผมไม่ได้ไอ้นี่วะ เธอหน้าเราเวลเวลนี่อยู่แล้วเนาะเวลหกเอ้ยเวลหกขี้อะไรวะเวลสี่ผมไม่ได้บิววอเตอร์ค่ะตัวนั้นบิวดิฟบิวอัพเอ่อคุม item ชาเลนเจอร์คุม item โกลเด้นทูมสองอัน what the fuck ทูมสองอันได้เฟลยอสองอันคืออะไรวะ <laughs> ขายได้เฟลยอสองอันคืออะไรวะ อ่านี่ไง นี่ไงบิววอเตอร์บิววอเตอร์เรามี ไอ อี การ์ดเบรกไม่มีอะไรน่าใส่เลยครับมี ไอ อี อ่ะน่าใส่แต่ว่ามันไม่ค่อยน่าใส่ให้เกฟเท่าไหร่สุดท้ายถ้า เอ็ม เอฟ มาหรืออะไรเงี้ยมันน่าใส่ให้ เอ็ม เอฟ มากกว่าบิววอเตอร์โรกจืด M M F now reload พี่ลุย ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละเล่นได้แหละเล่นได้เล่นได้เล่นได้แหละแต่กูไม่เล่น รอดูสถานการณ์ก่อนครับ <laughs> โลไม่สน augment ไม่มันก็เล่นได้มันมันไม่ผิดไงเราก็แค่เอาเลเวลแบบไปขึ้นไวๆก็ไป roll มันก็ได้ผมส่วนมากผมชอบรอดูสถานการณ์ก่อนห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบห้าต้องขายเหล่าวอยไปเลยนะ เชียเคลชาเลนเจอร์ว่ะไอไอแค่ไอแค่บัตเติร์ดเอ้ยชาเลนเจอร์มันให้อะไรมาอ๋อให้ฮอตบัตเติร์ดนี่คือของฟิโอล่าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมแพร่เหรอ เก็บ ใบมันเนี่ยเออผมไม่แพร่ผมไม่แพร่เอาอะไรมาแพร่หยิบเลเวลว่ามามีโอกาสเจอ late game ไหมไม่มีครับโดนปรับไปแล้วครับการหยิบ level up ไม่สามารถเจอ late game specialist ได้ครับมันขี้โกงเกินไป ขี้โกงแบบไร้ทางต่อต้าน โกงก็คือโกงอ่ะเข้าใจปะแบบไม่ไม่ใช่แม่งแม่งไม่ได้ใช้สมองเล่น <laughs> มึงได้สอง augment หน้ามึงแบบไม่ได้ใช้สอง augment นั้นเล่นไม่ได้ไม่ได้ใช้สมองเล่นแล้วมึงมึงหลับตาแล้วมึงก็กด F มึงขึ้นเก้าแล้วมึงก็ไปลำตอนเวลเก้าถ้าลำไม่ได้ก็แตกแค่นั้นเอง เอ่อขึ้นเวลห้าได้แล้วบึ้มลงใครอ่ะลงใครไม่รู้เลยจริงมีจังกะนูด ผมลงจังกะนูดหรือลงเลเน็ก เลเน็กมาสองดาวอ่ะไม่เอาลงจังกะนูด ผมเคยได้ก่อนสมัยปรับน้ำลายยืดจริงไม่ทำอะไรอ่ะเวลการแล้วหลับใช่ไงมันมันมันก้าวเร็วเกินไปเว้ยเร็วแบบเร็วเกินไปอ่ะเร็วกว่าคนที่มี level up เฉยๆอีกที่สัตว์เพราะแบบพอคุณเลเวลแปดปุ๊บพอคุณเห็นว่าคุณขึ้นได้แล้วคุณขึ้นเลยเพราะคุณจะได้เงินกลับคืนมามันแทบจะไม่เสียอะไรเลยอ่ะเออ ก็ลำเวลสิบต่อจริงๆจริงๆ late game specialist ถ้ามาตอน level up อ่ะต้องเขียนต้องเขียนใหม่เว้ยอ่าคุณจะได้เงินก็ต่อเมื่อเวลสิบ เป็น super late game specialist holy fuck late game specialist อะไรก็ได้ ได้เงินตอนแค่เวลสิบ โวเลยแตกทำไมผมกลับมาแล้วเจอ message ให้รีวิวเยอะจัง รีวิวช่องผมเหรอสิบเต็มสิบห้ามหัก super late specialist เจอเฉพาะหยิบตอน level up เออเออเป็น augment silver เหมือนกัน แต่ว่าจะเจอเฉพาะตอนหยิบ level up ไม่ทำหรอกที่มันเสียเวลาไอ้สัตว์เสียเวลาเขียนโค้ด เป็นผมก็ไม่ทำผมแค่คิดอะไรตลกตลกเฉยๆว่าแบบในเมื่อ late game กับ level up มัน combo แบบขี้โกง เราจะ nerf อะไรได้อีกไงก็ในวิธี nerf เมื่อคืนนี้ ที่เราชนะอยู่ว่ะ ช่องนี้ผมให้ reroll เต็มสิบ ไอ้เหี้ย reroll เต็มสิบแปลว่าอะไรวะเออฟังดูแปลกๆเลยไม่ไม่รู้เก่งหรือกากไอ้เหี้ย <laughs> อยู่ที่ดวง <laughs> คุณต้องบอกดวงเต็มสิบเลยไม่คอนเทนต์เต็มสิบช่องผมคอนเทนต์เต็มสิบไม่ใช่ reroll เต็มสิบอ้าวแบบคอนเทนต์เต็มสิบอืมซันไฟ เนล่ามาดิจบจบเนล่าใส่อีแม่งไอ้สัตว์วิคเคิล level up เขาไปไหนละคนนี้เอ้ยคนนี้ level up แต่ว่าเลือดน้อยเนาะยังไม่ห้าสิบบาทด้วย econ เรา econ เราดีกว่าเขาลงห้าสิบบาทแล้วเราได้ item tank ดีแล้วนะครับสองชิ้นที่เหลือเราต้องพยายามหา item เบลเวตไม่ก็อาริแล้วก็รีบขึ้นเลเวลช่องนี้วอยเต็มสิบครับ <laughs> ผมให้ด่าคนดูเต็มสิบวิเหี้ยของโชกาดที่อะไรไอสัตว์น่ากลัวชิบหาย Dragon Claw แสงบัมเบิลเวสแล้วก็รีเดมชั่นทืบมันดิทืบทืบไอ้เชี่ยมัน วัน วี โฟร์ ได้จริงไหมน่ะไม่น่าได้ป่ะมันสองดาวเองนะเว้ย เฮ้ยพี่ชาย พี่ชายตลกมั้ยเนี่ยเข้าเอิร์ฟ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 เร็วๆ ซีซีมัน เออไอ้เหี้ยชนะได้ตลกเกินเนี่ยเห็นปะเนี่ย ถ้ามี super late game specialist ผมก็จะได้นะแต่ว่ามันไม่มีภูมิเหรอไม่ปะเหี้ยผมชอบลีดอ่ะ ลีช อะไรลีช อ่าเทอร์น่าเวลหกครับเวลหกเดี๋ยวเติมเติมใครวะเติมสเวนแม่งจริงผมต้อง drop ไปนี่ได้แล้วเซตอะเพราะว่าคือผมอยากขึ้นเวลไม่ได้หรอกอืมอ่ะ ให้เติมสเวนเนี่ยให้เติมสเวนก็ไม่ได้เฮียอะไรนี่หว่าเติมเทปเติมเทปไปเอาบิววอเตอร์เยอะๆจริงๆต้องชื่อปื้มครับเต็มชื่อปื้มครับ จัดการมัน ไอ้นี่มันดับเบิลทูมเฟลยอดนี่หว่าเฮียมันเจ็บเกินเลยไฟฟ้าเซลยอดช็อตหัวผมอะนอติตูดนอติตูดเอาไฟเผาหัวมัน โอเค เลยไม่เอาไม่ไม่ซื้อเลยเลย เเลเวลเจ็ดแล้วอะเอ้ยหรือผมขายที่นี่เลยวะเอ่อคือถ้าผมขายสองตัวนี้มันใช้สี่บาทแต่ว่าผมไม่มีตังค์แต่เราหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย เอาเอาเอาอ่ะเฮ้ยใช่ไม่มีตังค์ไม่เอาไม่ซื้อผมไม่ซื้อตัวละครด้วยจริงๆซื้อเคลได้ปะเอาเคลผมว่าเคลได้เพราะว่าเคลตีเป็นคลื่นเคลอย่าทำให้กูแพ้เคล อย่าทำให้กูแพ้เฮ้ยเคลไม่ได้ตีเป็นคลื่นขออภัยหมายถึงตีสามทีแล้วมัน splash อะ คือแพ้ไม่คุ้มนะเคลอย่าเคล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 อย่าเคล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 อย่าเคลเคล อย่าอย่าไอ้เหี้ยฟิโอล่า โอ้ยดอกเบี้ยห้าห้าบาทกูคุณมาเจอฟิโอล่าจะรู้อะ ไม่คุ้มเลยหมอนี่อันดับล่างสุดเลยนะเพิ่งได้ฟิโอล่ามาเวลอะไรได้ฟิโอล่าเนี่ยสัตว์สองสามสี่ห้าหกเวลหกเวลหกแม่งน่าจะได้มั้งแต่เวลห้าดูทรงละเอ่อบัตเทอร์เตอร์ต้องการบัตเทอร์เตอร์ไม่ก็บูบาบาริตัวแบบมีแค่สองตัวแผ่นนี้ buff มาด้วยนะครับอาลี damage หนึ่งดาวสองดาวแรงอ่าผมไปที่น้ำตาเลยอย่างน้อยไม่ได้ blue buff ก็ได้แบบโชจินเอ่อ Adaptive Helm บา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  level up ไปคนหนึ่งเป็นไงมั่งเราต้องไปดู level up คนนี้บ่อยๆ level up คนนี้เลือดเจ็ดสิบห้าเลเวลฮะอ๋อก็คือเขาเก็บเขาเพิ่งเก็บเงินได้ห้าสิบบาทโอเคไม่แปลกใจนะครับเรามีตัวขี้โกงสี่บาทเยอะมากเลยเซจูนี่เจโฟนาซัตอะ ไอเฮียแม่งเก่งทุกตัวเลยอะนี่ออกอ๋อนี่ออก damage กูอยู่ไหนวะ นี่แม่งไม่มี damage เลย มีแต่ตัว แทงไอสัตว์คนนี้ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วนะ level up อะครับเขาเพิ่งเลเวลหกใช่ไหมแล้วห้าสิบบาทแต่ผมเลเวลเจ็ดห้าสิบบาทเรานำเขาแบบเก้า เก้าแบบเก้าใหญ่มากขอบิวเตอร์ตัวนึงเนี่ย เอ็ม เอฟ ก็ได้ไอ้เหี้ยเอามันลดเลือดน้อยๆหน่อยบิวเตอร์ห้าเนี่ย เออไอสัตว์ แค่นั้นแหละจะไปยากเหี้ยอะไรเออแทนเซจูนี่ เจโฟสองตัวอู้ตึงอยู่นะตึงอยู่นะจับเจโฟสองตัวตรงนี้ไอ้บิวห้าละบิวห้าสเตจิต มีแต่ประโยชน์ใน damage ก็นี่ไงบิววอเตอร์ไงก็บิววอเตอร์ไงคือ damage กระสุนลงหัวนะไม่ใช่ damage ไงหรือ ตุงตังตุงตังตุงตังเนี่ยตุงตังตุงตังตุงตังเออเดี๋ยวผมโมนาซัสลงแทน ดาเลียสเพราะจริงๆดาเลียสมันคู่กับ เนียร่าใช่ไหมแต่เนียร่ายังไม่มา เนี่ยไหน damage อุ้ย เนา เชนเลือดเราทรงๆเลือดเราทรงๆเลือดเราทรงอย่างดีตุ้ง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 ไม่ได้ blue buff อู้เนียร่าชิตนาซาตัวที่สองวะ เอ่อเนียร่าแทน ที เอฟ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะไอที่น้องแทนนี่เรา ได้แวนคิวเชอร์เออเรามี Adaptive ปะเรามี Adaptive นะนี่ Adaptive Helm แล้วก็เรามี Titan ใส่ Titan ก่อน Adaptive Helm ไว้ที่หลัง ยังรอเวฟแรปเตอร์ได้ Titan เนี่ยใช้แน่ๆแล้วก็อันนี้อันนี้เผื่อเป็นบัตเตอร์ไงเผื่อไม่ใช่ Adaptive Helm ช็อปพี่ตัวสี่บาทออกสามตัวบ่อยแท้เออ น่าจะเพราะว่าเราเราเลเวลเจ็ดเร็วมั้งเลเวลเจ็ดคนแรกในล็อบบี้อะสี่บาทแม่งโผล่มารัวๆเลยอันนี้อะไรโชว์งูเนี่ยหรือว่าโชว์อะไรวะแต่งูไม่ไม่ใช่ไม่น่าใช่โชว์งูน่าจะเป็นโชว์เอามาแทงแล้วก็เล่นเนียร่าเพราะมันเป็นโชว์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 จระเข้ขวาได้ลีดเรามีแล้วอืมบิวเตอร์เคสไม่เอาอ่ะผมอยากเล่น value อ่ะ ขวา อ่าดีสุดคือครัชเชอร์นะครับครัชเชอร์ให้เบลเวตเก่งมากๆได้เลือดได้เกราะได้ magic resist ไม่ก็เสื้อเขียวไปเลยแต่ผมว่าอันนี้ว่ะผมขาด damage แล้ว งั้นเวลหน้าเติมอะไรอ่ะเวลหน้าเติมเชนได้บาชั่นเทปก็คือเก็บไว้เผื่อเจอ จี พี งั้นมันนาซัตไม่เล่นป่ะทางนั้นอะซัตไม่เล่น drop นาซัตเลยนะครับเราจะรีบเลเวลเก้า โชว์จระเข้มีรอบ จระเข้มีรอบไหนบ้าง เราสามารถดูตารางได้ ตาม Facebook เลยนะครับอะไรเนี่ย พี่ดูโชว์จะจะรู้ว่าดูจระเข้ได้รอบไหนบ้างครับ สัตว์ คน level up อยู่ไหนวะ level up คือเลขเลขนี้นะ level up เวลเจ็ดอยู่เอ้ย level up level up ไม่ใช่ศัตรูแล้วละครับเลเวลเจ็ดแล้วไม่มีตังค์ขนาดนี้เนี่ยมีตังค์สามสิบบาทแล้วเล่นไฮเมอร์ไปแล้วด้วยโอเคไม่น่าจะไม่มีศัตรูกับเราแล้วเรารีบขึ้นเก้าได้เลย item เรานี้เอาอะไรดาบหรือน้ำตาดาบดาบดาบเอ่อตอนนี้อันนี้เป็น key หลักแล้วเนล่าเป็น key หลักเอาเอาบัตรเทเตอร์ก่อนอันนี้ไว้ที่หลัง พี่ไม่เคยดูหรอเขาให้เอาหัวใส่ปากจระเข้เลยนะ เคย เวลเจ็ดฟิโอล่าสองดาว เนี่ยตี challenger challenger หก ฟิโอล่าสองไคสะยังไม่สองมีต้านซีซีด้วยเชี่ย combo มันดีนะเนี่ย combo มันตึงอยู่นะ ผมต้องขึ้นเก้าตอนไหนวะเออเลือดเราไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับไม่มีตัวห้าบาทที่เราใช้ดาบมีที่วอลวิกไม่ได้ดาบก็คือหยิบน้ำตากับ light โอเคได้ดาบ light เป็น light นี้ไม่เก่งอะ light พิวโทเวอร์ได้แค่ขังตัวละครอืมเริ่มเริ่มไม่ไหวละมาผมไม่อ่านแชทละมันจะเล่นแป๊บเดี๋ยวรั่วกับโชว์จระเข้อีกครับผมรั่วกับโชว์จระเข้ สามสิบสองบาทอืมขึ้นไปเลย อ่ะขึ้นตาหน้าก็แล้วใช้เงินให้มันคุ้มค่าหน่อย turn หน้าขึ้นแล้วก็ฟรี roll คือตอนนี้เราขึ้นไปเราก็ยังไม่ได้ roll ใช่ไหม แล้วเราเรากดขึ้นตอนนี้เราก็เสียดอกเบี้ยอีกรอบหน้าฟรี roll เก้าแล้วก็ roll หาอะไรมาเล่น roll เหลือสิบบาทสิบบาทสิบบาทเรื่อยๆ อืมไม่เจ็ด ซาย่าสองดาว นี่เราสู้ไม่ได้เพราะเราไม่มีอะไรสองดาวเลยนะครับเราไม่มีนอติลุสสองดาวเราไม่มีเนียร่าสองดาวไม่มีเฮียอะไรสองดาวเลย ก็ไม่แปลกใจที่สู้ไม่ได้ แต่เนียร่ามันแบกเลย โอเคถือว่าลดตัวละครได้เยอะโคตรๆโอเคโอเคโอเคอย่างนี้รับได้ลดตัวละครได้เยอะมากครับเจ็บน้อยมาเลเวลเก้าละเก้าแล้วถึงเวลาของเราแล้ว ไซออนมาก่อนเลยตัวแรก อาลีมาก่อนเลย ว้าว ว้าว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  จี พี เฮ้ยเดี๋ยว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  อ่ะ อืมผมยังไม่อยากเปลี่ยน item มาให้เชนเพราะว่าไซออนสองตัว ไซออนเราสองตัวไซออนสองดาวก็เรียบร้อยใส่ item tank ให้ ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างโอเคนะครับ ได้ จี พี ได้เบลเวตได้อาลีมา ไซออนสองตัวด้วย not bad แล้วเบลเวตบิวแบบนี้ เบลเวตบิวแบบนี้ เอานี่มันคน level up นี่นา มันคน level up นี่นานาย <laughs> โดนกู เอ้ยอ่าแล้วเธอเธอหน้า all in เลยนะครับ เธอหน้าไม่ต้องรอเฮียอะไรแล้วนะครับแต่ผมเช็คอีกรอบเพื่อการเล่นละเอียดเวลเจ็ดเวลอะไรวะเนี่ยเวลเจ็ดเวลแปดตัวละครมันอยู่ไหนเนี่ยเวลเฮียอะไรเอาเวลเวลเจ็ดเวลเจ็ดเวลแปดเวลเจ็ด เวลแปดโอเค all in เลย งั้นเรา all in ใส่สุด มีโชจินาริถ้าเราไม่ได้บูบัฟโอเคเราไม่ได้ ไปในส่วนของโชจิน แท้งเราเหลืออะไรเรามีไอโอนิกแล้วก็หมัดหมัดโอเคสวยครบ เอาแล้วกูซื้อนอตรุทำไมวะ ไซออน อาลีสอง อยากได้ค่าเทออุ้ย อืมไฮเมอร์ ก็ หมับ หมับ วู้ let's go carry หลักสองดาวหมดแล้วครับเบลเวตกับอาลีแถมมีแท้งอย่างไซออนด้วย จริงๆผมอยากได้คาเซนเต้แล้วก็ให้คาเซนเต้เป็นของแท้งสามชิ้นแล้วไซออนหมัดๆแต่ว่าคาเซนเต้ไม่มา จัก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  buff มาแล้วโว้ยเบลเวต buff มาแล้วโว้ย เออไม่เอาโกเดเนเตอร์ป่ะโกเดเนเตอร์ไม่ช่วยเราอืมผลิต
I may be merciful,
ไหนนี้
Targon isn't.
โกเดเนเตอร์ไม่ช่วยเราต้องมาอย่างอื่นที่ช่วยเราได้นะจ๊ะเบลเวต buff มาแล้วโว้ย อายืนนี้นะ จี พี จะได้ส่งส่งเรือมา จี พี มัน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 แล่นเรือยังไงวะคือมันแล่นแล่นจากตัวมันหรือมันแล่นจากใครวะ เนี่ยผมอยากให้มันแล่นจากตัวมันวิ่งผ่านอาลีวิ่งผ่านเบลเวต แล่นดิแล่น อ๋อเหมือนแล่นยังไงของมันวะมันแล่นตรงกลางไม่อะไรเบลเวตได้ Challenger หกปะเนี่ยใช่ปะ ที่นี้ Challenger หก หกที่อะไร หกอะไร Challenger หกอะไร Challenger หกอะไร ตุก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 มาแล้ว ตุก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 ผมอยากได้ burn อ่ะผมมี burn ปะไม่มี burn เอ่ออลิไม่มี Sorcerer จริงไม่มีก็ไม่เป็นไรทุกทีที่เราเล่นก็คือไม่มีถ้าอยากได้ Sorcerer คือต้อง drop เจ โฟ นะครับไม่จริงต้อง drop เซจูนี่ด้วยซ้ำเอาลง Sorcerer ช่างแม่งอันนี้แหละ burn เหรอ burn ไป แบบนี้ก็ไปดูโชว์โชว์จระเข้แล้วนะครับ <laughs> นี่มาแล้วโชว์จระเข้ ว่าแล้วก็ถึงก็เจอเลยนี่เลือดแปดสิบเอ็ดไอสัตว์เลือดโคตรเยอะเลย มาแล้วผมเจอโชว์จระเข้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบเวตโดนนวด เบเวตหนีหนีหนีเบเวตหนีหนีหนีโชว์จระเข้อันนี้กูตบปะเนี่ย อันนี้กูตบได้ปะโชว์ จอ ลา อืมอืม buff มาแล้วไง buff มาแล้วไง มัน buff มาแล้วไงน้องๆเออเนี่ยล่ามันจะสามดาวแล้วด้วยว่ะ เนี่ยแล้วกูก็มาแพ้สี่บาทสามดาวไอ้เหี้ยส่งละหมัดหมัดเอ้ยไม่ได้หมัดหมัดว่ะอันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้ให้คาเซนเต้ เอ้ยหรือให้อาลีวะให้อาลีดีกว่าให้อาลีดีกว่า มันไม่มีบูบับมันไม่มีอะไรอ่ะผมอยากให้อาลีไล่ไปไว พี่ห้าบาทสามดาวสู้จับ ผมจะพยายามนะจับ เนี่ยล่าสามเนี่ยมึงดูดิ สองเกมติดนะครับ กูโดนสี่บาทสามดาวในขณะที่เหลือห้าคนสองเกมติดย้ำอีกหนึ่งครั้งว่ากูโดนสองเกมติด สองเกมติดนะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเผื่อใครไม่ได้ยินเผื่อใครไม่ได้ยินอะไรชัดเจนนะครับสองเกมติด กูโดนสี่บาทสามดาวยี่พูดผิดใช่ไหมสี่บาทสามดาว เอ่อตอนเหลือห้าคนสองเกมติดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเว้นมึงไหวปะเนี่ย ไอ้สัตว์สอง
ไส ว่าสิบ่ถิ้ม
สองเกมติดมึงไหวเปล่า
กัน
แล้วใครไหวอะแล้วใครไหวกูไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ไหวเหรอ อาลีระเบิด บึ้ม อุ้ยโหมสู้ไม่ได้เหรอเนี่ยฮัลโหลขอทอโฟก่อนขอทอโฟก่อนคาเซนตวย
ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป
อะไรของมันวะ
ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน
ทีมหน้าของเดียวปะ
บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
เอื้อนน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจั่งใดคือมาเป็นลายตา
เพลงอะไรเนี่ยอีเวนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
สิบโอ้โห ถ้าผมร้องเหมือนลิขสิทธิ์ขนาดนั้นก็ให้มันโดนเถอะ
<laughs> เขาบอกรอบนี้มาลูกคอด้วยเหรอครับ
สิบสี่ห่าง
เบนเขาถามมีลูกคอด้วยเหรอรอบเนี้ย ให้มือผมเป็นสาม burn นะ
ไอวาน
เป็นสาม burn สาม burn baby burn บึบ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 โอเคอ๋อปลอดภัย อุ้ย top three โอเค สวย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  top three สวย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 พี่อยากที่สองอ่ะ ผมอยากได้ที่สองอ่ะ อ๋ออันนี้มัน build different ชี้อะคนดู build different คืออะไรจะทำกูจะโดนเชนสามดาวกับ โอ้ย ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแล้วใครจะไหวอ่ะ กูถามแค่นั้นแล้วใครจะไหวอะครับ ไอ้เว้นใครไหวตอบพี่สิไอ้เมืองคุณซูซีซีไซออนเรากำลังจะหกตัวแล้วเจอเนียร่าสาม
ผมต้องเข้าเซิร์ฟไหน
เซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทยจบนี่เล่นเซิร์ฟไทยเล่นเน็กซัสบิกเนี่ย แพ้อย่างเงี้ยเนี่ยกูแพ้อย่างเงี้ย ที่สองไหวปะเหอะเอาประเด็นจริงๆแล้วคุณดูเนล่าตีเบลเวตดิสัตว์เบลเวตตายไปแล้วคำถามคือกูที่สองไหวหรือเปล่าเหอะณตอนเนี้ยโอ้ยเอาเฮ้ยผมเจอตีนี้ตีนี้ยังไม่มีอะไรสามคำถามคือเราไหวหรือเปล่าจะไม่น่าไหวเดี๋ยวผมเอาเบเวตไปยืนผมมีแผนเบเวตยืนอยู่เบเวตไปยืนริมริมตีตัวที่ไม่มี item นั่นไงไอเซจูนี่อ่ะยี่สิบนี่ไม่ตายตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ตายแล้วเอาแล้วมันไม่ดูดปะการังเซจูนี่อ่ะไปดูดใครวะเนี่ยเหลือโมเดลไคเซอร์
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่
ไอ้ที่นี่ตายดิตายดิตายดิเฮ้ยยังไม่ตายวะเฮ้ยอ่ารอบรอบรอบหน้าต้อง double kill รอบหน้าต้อง double kill เขาต้อง double kill คนคนนี้ต้องเจอสองคนแล้ว double kill แล้วผมขอที่สองแค่นั้นเลยผมขอแค่นั้นเลยขอเจอสองคนได้ไหมแบบมึงมึงเจอกูร่างจริงแล้วมึงไปเจอไอ้นี่ร่างปลอมอะอะไรก็ได้ double kill please please พีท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 ไม่งั้นไม่งั้นสู้ไม่ได้ใช่ปะเออเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนะอย่างเงี้ยได้ double kill double kill แล้วผมไม่ใช่แต่ว่าเลือดต่อให้เลือดผมเยอะกว่าก็คือต้องวัดว่าใครใครเลือดลบเยอะกว่าใช่ปะใครโดนลบเลือดเยอะกว่าเร็วเร็วลดจำนวนบอร์ดให้เยอะที่สุดลดจำนวนบอร์ดกูที่สองปะโอเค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 ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเซิร์ฟเฮียนี่นะครับกูโดนสองเกมติดเหลือห้าคนจีบาทสามดาวขอบคุณครับ กูโดนสองเกมติดพวกมึงใครอ่ะมึงโอ้โคตรเก่งเก่งกันอย่างโคตรเชื่อแต่ผมผมภูมิใจกับการที่เขากลับมา buff แล้ววะที่แม่งเล่นได้อันนี้เล่นได้จริงแล้วนะ combination ที่เราเคยเล่นกันนะครับอาลีเบลเวตอะอาลีเบลเวตแล้วก็แทงตัวหน้าตัวหนึ่งใครก็ได้ไซออนหรือคาเทนเต้ก็ได้กลับมาแล้วความสุขของผมมันกลับมาแล้วคนดู เนี่ย
มอบซึ่งกันและกัน
เล่นอะไร ชื่อคลิปว่าคอม Comps Legends กลับมาเล่นได้แล้ววู้กลับมาเล่นได้แล้วโว้ยไอ้เฮียก็จะเล่นได้ตัดพี่เวนเขาไหวไหม
วันแห่ง Riot ไอ ดี ใกล้เข้ามาแล้ว League of Legends จะเปลี่ยนจากการใช้งานชื่อ Summoner ไปเป็น Riot ไอ ดี ในอีก ยี่สิบห้า วัน ตอนนี้ชื่อของคุณจะถูกใช้งานร่วมกับกับทุกๆเกมของ
ยี่
Riot
เว้นก็ต้องไปเปลี่ยนในนั้นนะอยากให้เป็นชื่ออะไร
ผมก็ใช้ชื่อเดิม
โอเคเดี๋ยวผมสรุปก่อนก็ตามที่บอกนะก็คือสู้ได้หมดนะผมมองว่าสู้ได้หมดเลยนะครับคุณเห็นตอนที่เนล่ายังไม่สามปะผมสู้ได้นะตอนเนล่ายังไม่สามอ่ะผมปิดโชกาดได้ผมปิดเลเน็กได้แล้วผมก็ไปล้วงเนล่าได้แต่พอเนล่าสามปุ๊บเราไม่มีภาพแหละเพราะว่ามันละลายแถวหน้าเราเละเทะเลย แม่งเอาแซ่ฟาพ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 าเละเทะยังดี ที่ไอ้เฮียนี่ไม่มีอะไรสามดาวผมพูดแค่นี้แหละที่ไอ้หมอนี่ยังไม่มีเชนสามไม่มีโมเดไคสาม หรือแม้แต่ เจ โฟร์ สามนะไม่งั้นกูแตก ยังดีนะครับ
เร็ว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 
ยังดีพี่เว้นดูโชว์จระเข้ไหมครับ
เธอป้องกัน
พี่เว้นดูโชว์จระเข้เปล่า
ดวงใจของฉันปวดรวดร้าว
ใครเอายีนี่ไปเก็บสิดิ
Two sides to a story, but they never tell my side. Never been the kind of gotta stay inside the.